สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนายโมกเปิดใจแล้วหลังภรรยาคนที่สองพาลูกหนีตอบชัดจะเลือกใครจากกรณีที่มีหญิงรายหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหาเด็กชายอายุสองขวบหายตัวจากบ้านไปเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมหกห้าที่ผ่านมาเป็นเวลาเก้าวันแล้วแต่ยังไม่เจอเด็กและแม่ของเด็กซึ่งเบื้องต้นได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรภูเขียวให้ช่วยตามหาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ยี่สิบสามมกราคมหกห้าทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านของผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวพบนางสาวหนึ่งฤทัยปทุมศรีอายุห้าสิบสองปีภรรยาหลวงเล่าให้ฟังว่าตนและสามีอยู่กินกันมาหลายปีแต่ไม่มีบุตรด้วยกันกระทั่งสามีไปพบนางสินชัยสมเด็จอายุสามสิบแปดปีชาวสปป.ลาวจึงอยู่ด้วยกันสามปีก่อนที่นางสินจะมีลูกกับสามีของตนหนึ่งคนในวันที่สิบสี่มกราคมหกห้าช่วงเช้าตนก็ยังเห็นนางสินลูกชายของเขาอยู่ที่ห้องเช่าจากนั้นตนก็ได้ไปทำงานที่ตลาดสดและแวะเข้ามาที่ห้องเช่าเพื่อนำขนมมาให้เด็กชายจุมพลในเวลา สิบสามนาฬิกาก็ยังเห็นเด็กชายจุมพลนอนอยู่ในห้องกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีตนกลับจากทำงานไม่เจอนางสินและลูกชายจึงตะโกนเรียกย่าซึ่งเป็นแม่ของสามีเพื่อสอบถามว่ามีใครเจอนางสินและเด็กชายจุมพลหรือไม่แต่ก็ไม่มีใครเจอพวกตนจึงพากันออกตามหาบริเวณบ้านจนไปพบถุงเสื้อผ้าและรถของเล่นหนึ่งคันวางไว้ที่ป่าข้างบ้านจึงคิดว่าน่าจะเป็นข้าวของที่นางสินเตรียมจะนำหนีไปด้วยแต่ข้าวของทั้งหมดมีน้ำหนักมากจึงทิ้งบางส่วนไว้ในป่าข้างๆบ้านนายโมกทรัพย์นักอายุสี่สิบแปดปีผู้เป็นสามีเปิดเผยว่าทุกวันนี้ตนคิดถึงลูกชายจนกินไม่ได้นอนไม่หลับและทุกๆคืนตนต้องออกมาส่องดูหลังบ้านว่าลูกและเมียจะกลับมาบ้านหรือไม่เนื่องจากเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมหกห้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตนกลับจากทำงานถึงบ้านแม่และภรรยาหลวงก็บอกว่าภรรยาคนที่สองได้พาลูกหนีออกจากบ้านตนจึงออกตามหานางสินตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดมกราคมหกห้าแต่ก็ไม่เจอตัวนางสินเมื่อโทรศัพท์ไปหาก็ติดต่อไม่ได้เพราะปิดเครื่องหนีส่วนสาเหตุที่นางสินหนีออกจากบ้านนั้นตนคิดว่าน่าจะมาจากหนึ่งอยากกลับบ้านเกิดที่ประเทศลาวสองเรื่องเงินโดยเงินที่ตนหามาได้เขาก็อยากเก็บไว้คนเดียวไม่อยากให้ตนแบ่งให้นางสาวหนึ่งฤทัยพอเขามีเงินเยอะๆก็จะใช้เป็นค่ารถเดินทางหนีออกจากบ้านซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วที่เขาหนีออกจากบ้านตนซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกๆครั้งที่เขามีเงินมากๆสำหรับนางสาวหนึ่งฤทัยผู้เป็นเมียหลวงเขาก็ดูแลนางสินเป็นอย่างดีไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันและเขาก็ไม่เคยไล่นางสินออกจากบ้านอีกด้วยตนอยากฝากคำพูดถึงนางสินให้เขาพาลูกกลับมาบ้านมีอะไรก็กลับมาคุยกันดีๆเพราะตนสงสารและเป็นห่วงลูกเหตุที่เกิดขึ้นตนคิดว่านางสินน่าจะพาลูกหนีออกจากบ้านทางป่าหลังบ้านเพราะเขากลัวคนเห็นซึ่งวันที่สิบห้ามกราคมหกห้าก็มีชาวบ้านไปเจอร่องรอยคนอยู่อาศัยในป่าอ้อยอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ